สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง The ikk kid Party วันนี้เราอยู่ในเกม The Sims Mobile แบบพิเศษทุกคน และ The Sims Mobile แบบพิเศษ เราจะเล่นแบบพิเศษพิเศษไปเลยทุกคน วันนี้เป็นตอนพิเศษนะไม่ใช่ตอนแค่มีซีซั่นไม่ใช่ตอนที่มีเลขตอนแหละ อันนี้เพิ่งได้เลเวลสี่มานะเพิ่งลบแล้วก็เริ่มเล่นใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูว่าเงินผมเยอะขนาดไหนนะทุกคนขอให้รางวัลก็คือเงินเยอะ โอเค เราไปจีบจุ่มจีบอะไรกันก่อนดีกว่า คุยกับแฟนหน่อยนะทุกคน อันนี้ก็คือภาพแบบที่เราเปิดมาเองนะทุกคน โอเค กันหนูกันหนีกันมาก ดู quest หน่อย New quest แล้ว Today of อะไร ให้เราไปทำงาน เฮ้ย ได้ด้วยเหรอ ทำงานน่ะ เฮ้ยทุกคน เราจะมาทำงานกันนะ อันนี้เป็นภาพพิเศษนะทุกคนดูออกไหม ดูออกนะ เราจะให้เขาทำงานไป แต่ว่าเราจะเล็งเร่งอันนี้ก็ได้นะทุกคน เผื่อเรารอไม่ได้แต่เราไม่เร่งดีกว่าสิ เสียตังค์จะตาย โอเคทุกคน เราจะเก็บเงิน นะ เพราะว่าเราเพิ่งได้เงินเยอะ เราจะได้เอาไปตกแต่งบ้านตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย คนโอเค จะได้ตกแต่งให้หรูหราขึ้นเพราะตอนนี้บ้านเราเนี่ย เหมือนอย่างกะ กับพื้นไม้เต็ม เหมือนบ้านเรือนไม้เลย เออ พื้นมันจะแข็งนะถ้าเป็นบ้านเรือนไม้ทุกคน กินคัพเค้กสักหนึ่งอันก่อน คัพเค้กเนี่ยสามารถเพิ่ม energy นะ โอเค กดกรอบสีชมพูแบบนี้ Checking a coffee หรอ ไม่แน่ใจทุกคนไม่แน่ใจเลย ไม่แน่ใจทุกคลิป <laughs> ไม่แน่ใจทุกคลิปครับผม เอ๊เสร็จแล้ว ไวมากภาพพิเศษนี้เป็นยังไงครับทุกคน อ่าเลเวลห้าแล้ว อันนี้เขาบอกว่าอะไรอ่ะ ที่นี่เหรอ อ๋อ สามารถกดตรงเพจนี้ได้นะเพราะผมเพิ่งโหลดมาก็รู้อยู่ทั้งคลิปแหละ โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวชุดที่หลังแล้วกันนะ ขอรีวิวพิเศษพิเศษให้จบก่อน อ่ะชุดนี้ มีลูกวงอวกาศด้วยทุกคนชุดเนี้ย ดูรูปใหม่ อ๋อเนี่ย เราจะใส่ชุดนี้ไปเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องไปเปลี่ยนกระโปรงด้วยใช่ไหม ก็มี quest เสร็จไปหนึ่ง quest แล้ว มาอืมไอ้นี่กันดีกว่าทุกคน นี่ อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นซิมของอีกเลยนะทุกคน โอเค ซิมของเราก็มีสองอันแล้ว เราจะเพิ่มมาได้สี่อัน โอเค เราจะต้องเก็บตังค์เยอะๆก่อนเนาะทุกคน อะไรอ่ะ อ่า สติกเกอร์ มาจากแฟชั่นแจมใช่ไหมไม่ใช่ Must rain today ใช่ไหม น่าจะไม่ใช่แหละทุกคน โอเค อ่านก็ไม่เป็นไร ให้เราสร้างห้องเพิ่มเหรอ อืม สร้างห้องคลิปหน้าก็ได้นะ แต่ว่าเราอยากจะขยายห้องไหม ถ้าเราอยากก็ขยายนะทุกคน โอเค ขยายห้องนอนเรียบร้อย และพวกเราเนี่ยก็จะตกแต่งห้องน้ำต่อนะทุกคน ห้องน้ำเราเนี่ยไม่สะอาดเลย ห้องน้ำเรายังไม่สะอาด ก็ตกแต่งหน่อย หรือว่ายังไม่ตกแต่งเปลืองเงินตั้งซื้อแค่อันเดียวก่อนเดี๋ยวค่อยๆซื้อ เก็บตังค์ทำ quest เยอะๆนะทุกคน โอเค ซื้อเรียบร้อยทุกคน และเดี๋ยวเราก็จะมาลอง มาลองนี่ brush your teeth แปรงฟัน มาลองแปรงฟันกัน ดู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 แปรงฟัน โอเคทุกคน ก็ให้เขาแปรงฟันไปนะทำเหมือนอยู่บ้าน กินอาหาร ขอเปลี่ยนหน้าต่างแป๊บนึง หน้าต่างไม่สวยเลย ซื้อเรียบร้อยทุกคน นี่ สี่ร้อยสี่สิบ แพง แพงก็ซื้อนะทุกคนเพราะว่าชอบบานเนี่ยมาก เดี๋ยวเลยกี้ทำ quest ทำอ่ารีวิวเกมพิเศษเด็กซิมาอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้กล้องมันเบลอร์คน อันนี้พอได้อยู่ทุกคนนี้พอได้อยู่นะตาล โอเค แล้วก็ได้คะแนนมาด้วยทุกคน
Ani. Ik.
ตั้งคราวหน้าได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราขอ อัพเลเวล ก่อนนะทุกคน อัพโซฟา ได้เลเวลมาเพิ่มด้วย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ